จะซื้อปริมาณที่ถูกต้องมันต้องทำยังไงนะ มันต้องได้จากแผนการซื้อที่วางร่วมกันที่เรียกว่า purchasing plan อ้าวครูแล้วถ้าบริษัทมันไม่มีแผนนะหนูอยากซื้อผมอยากซื้อของที่มันปริมาณที่ใช่ทำไง คุณก็ต้องทำการบ้านลึกไปนิดนึง สินค้าของบริษัทคุณที่ไปขายอะวัตถุดิบมันมีผสมอะไรอยู่ในนั้น material อะไรผสมอยู่ในนั้น เหมือนอย่างสร้างบ้านอะ BOQ ของตัวบ้านอะ มันมีอะไรบ้าง มีเสาเข็ม มีหลังคา มีประตู มีกี่ชิ้นกี่อันที่จะต้องใช้ อันนี้จะช่วยให้คุณซื้อในปริมาณที่ถูกต้องได้ ถ้าเกิดมันไม่มีแผนเลย มันจะมาซื้อถูกต้องเป๊ะๆไม่ได้หรอก มันก็แค่เป็นการประมาณการ มันก็แค่รู้ว่า ไอ้ material พวกนี้วัสดุพวกนี้ บริษัทต้องการใช้นะเว้ย เฮ้ย หลังคาเนี่ยบริษัทต้องการใช้ แล้วก็เป็นของ SCG ด้วยที่ต้องการใช้ ดังนั้นจัดซื้อก็ไปหาราคาของ SCG ไว้ ไปหาราคาของสินค้าตัวนู้นตัวนี้ไว้ ก็รู้แล้วนี่ว่าจะมีซื้อตัวนี้ พอได้แบบนี้มาเสร็จใช่ปะปริมาณคร่าวๆ แล้วก็ซัพพลายเออร์ แล้วก็ราคา ก็ไปคุยกับคนใช้ของ เฮ้ย ไม่มีแผนเหรอ เนี่ยฉันหาข้อมูลมา แกจะใช้ของเมื่อไรบอกฉันซิ เดี๋ยวฉันจะเปิด PO ซื้อ เปิด PR มาหาฉันหน่อย ให้คุณลุกแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดบริษัทไม่มีแผน เพราะถ้าคุณไม่ลุกก็ไม่มีใครลุกแล้ว เขาก็เพิ่งจัดซื้อ เฮ้ย ก็มีจัดซื้อ จัดซื้อก็ต้องหามาสิ ก็ถ้าไม่มีแผนเนาะ แต่ถ้าบริษัทที่มีแผนอะ มันก็จะร่วมกันพูดคุย อย่างคุยอยู่หลายๆบริษัทเขาจะมี kick off งานกันเนาะ เฮ้ย งานนี้จะขึ้นแล้ว อ่ะ แผนกนู้นแผนกนี้มาคุย เอ้ย เนี่ย จัดซื้อรับผิดชอบในส่วนนี้ อ่ะ เธอดูใน TOR ตรงนี้ บัญชีรับผิดชอบ bank guarantee เธอดูตรงนี้ ก็จะมีการคุยกัน เขาได้รับงานลูกค้ามาเป็นอะไร อันนั้นน่ะคือการวางแผนเบื้องต้น พอได้ข้อมูลเสร็จมีงานเข้ามา เขาก็จะมีฝ่ายวางแผนเข้ามา เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะให้ซื้อของช่วงนี้ ผลิตช่วงนี้ มันก็จะได้ purchasing plan อยู่ในนั้นมา และเอาตรงนั้นแหละมาซื้อ ถ้าบริษัทที่มีแผน ก็จะทำเป็น step แบบนี้ แต่ถ้าไม่มีแผนคุณต้องทำเหมือนอย่างครูจัดซื้อต้องลุกแล้ว บริษัทอยากได้มาก จัดซื้อแบบนี้ ตอนที่ครูอยู่หลายๆที่ บางที่ครูก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ บางที่ครูก็เชิงรับอย่างเดียว PR ไม่มาก็ไม่ซื้อ นั่งเฉยๆ แล้วครูเป็นอย่างนั้นนะ ครูโดนด่าเละแบบ เหมือนทำงานแค่เชิงรับอะแล้วเงินเดือนอยากจะเอาเพิ่มอะก็โดน มันเป็นประสบการณ์ของครูไง เอ้ย แบบนี้มันไม่โอ เรามาวิเคราะห์ตัวเอง เฮ้ย เราลองทำแบบใหม่ เพราะครูทำแบบเชิงรุกเหมือนที่ครูทำอะ เฮ้ย ครูไปถามไปคุย เฮ้ย สินค้าบริษัท material มันเป็นยังไงวะ สินค้าอะไรที่จะต้องใช้ ครูก็ list ออกมา แล้วก็หาซัพพลายเออร์ แล้วก็หา price list ทำเท่าที่ทำได้ก่อน แล้วครูก็ไปนำเสนอ โอ้โห ชอบมาก ดังนั้นจงทำ บริษัทที่ไม่มีแผนคุณต้องกระทำในแบบนี้แล้ว ไปดูว่าบริษัทผลิตอะไร มี วัตถุดิบ raw mat อะไรที่ผลิตในนั้น ปริมาณอะไรยังไง คุณเอามาหาราคา เอามาหา price list แล้วก็ไปคุยกับคนใช้ว่าจะเอายังไง มา ฉันพร้อมที่จะซื้อ เนี่ยแหละค่ะ ได้ใจที่สุด ในงานจัดซื้อจัดจ้างเนาะ มันมีอยู่คอร์สหนึ่งที่เหมาะกับคุณ คอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง อันนั้นเป็น master course คุณจะรู้ step เหมือนที่ครูบอกคุณเนี่ย เฮ้ย ถ้าบริษัทไม่มีแผนจะทำไง จะลดต้นทุนต้องทำไง จะกำจัดความเสี่ยงบริษัทออกต้องทำยังไงวะ กำจัดความเสี่ยงในแผนกจัดซื้อนะ แต่ละแผนกของบริษัทมันมีความเสี่ยงที่จะทำให้บริษัทล้มบริษัทเสียหายอยู่แล้ว เฮ้ย วิธีกำจัดมันต้องจัดการยังไงวะ ไปเอาความรู้ในนั้น ในนั้นเป็น master course คุณเรียนคอร์สนั้น คุณเป็นระดับบริหารได้เลย ไปเอาความรู้เนาะ คอร์สนั้นมันเหมาะกับผู้บริหารผู้จัดการ คนที่กำลังก้าวขึ้นเป็นหัวหน้า มันเหมาะมากคอร์สนั้น ไปเอาความรู้ เพราะคุณจะมองงานแบบ top view ออก คุณจะ train งานบอกงานสอนงานและเอางานจากลูกน้องได้ ครูขอให้คุณเรียนรู้เสมอ ครูบอกตลอด แล้วขอให้คุณผ่อนคลายลงนิด อย่าจริงจังมากนัก อย่าเหมือนครูแต่ก่อนจริงจังจนเส้นสมองบางอันเนี่ยโห มันตึงเป๊ะบางทีเลือดกำเดาไหลเลยนะ มันไม่โอเค ดังนั้นจงผ่อนคลาย เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีอยู่จริงกับเราหรือเปล่าไม่รู้ จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันนี้เป็นต้นเหตุของอนาคต ถ้าคุณต้องการอนาคตที่สดใสมั่งคั่งร่ำรวย คุณจงสร้างต้นเหตุณตอนนี้ ให้มันจงใจ คุณก็จะได้ณปัจจุบันแล้วก็ได้ทั้งอนาคตด้วย ครูขอให้คุณดูแลสุขภาพเนาะ แล้วก็โชคดีมากๆ จากใจ Kruthanya ค่ะ